สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยใน1คลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะเห็นหน้าเห็นตาเจ๊ดำทุกวันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยเรา featuring กันทุกวันเลยนะทั้งใน Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok แล้วก็ใน Line แอดก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @toonunited นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวตลกตลกน่ารักน่ารักหยิกแกมหยอกของรอยคีนตำนานแมนยูไนเต็ดกับเอียนไรท์ตำนานอาร์เซนอลที่เขาเนี่ยนะเป็นสื่อเป็นกูรูชื่อดังของฟุตบอลอังกฤษอยู่ในขณะนี้วันก่อนไปออกรายการด้วยกันพิธีกรก็เลยถามแซวว่าเฮ้ยเนี่ยคุณสองคนเนี่ยเคยดวลกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาบ่อยครั้งแล้วเห็นป้าย This is Anfield ก่อนเดินลงสนามใช่ไหมทั้งคู่บอกใช่ มีใครเคยแตะป้ายนี้ไหมเหมือนที่นักเตะลิเวอร์พูลเองหลายๆคนเนี่ยถือว่าเป็นโชคลางนะเดินเอามือแตะป้ายแล้วก็เดินลงสนามจะฟอร์มดีอะไรแบบนี้เอียนไรท์ก็ตอบพิธีกรว่าเฮ้ยผมเคยนะตอนออกไป warm up หรือตอนอะไรเงี้ยผมก็เคยแตะป้ายนะแล้วก็คือเขาเรียกอะไรก็มองว่ามันเป็นป้ายที่สวยแล้วก็คนเขาก็พูดถึงกันเยอะอะไรเงี้ย ผมไม่ได้โกหกนะผมก็แค่ลองแตะป้ายดูอันนี้คือเอียนไรท์พูดนะทีนี้รอยคีนก็เลยถามกลับว่านายทำจริงๆเหรอเอียนไรท์บอกใช่ใช่ผมทำจริงๆแต่ว่าผมเนี่ยนะไม่ได้ทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเห็นเพราะกลัวเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปประชดประชันแดกดันเขาอะไรแบบนี้ผมก็แค่อยากเอามือแตะป้ายเฉยๆรอยคีนก็เลยตอบบอกว่าใครก็จะไปทำอย่างนั้นไม่มีใครทำหรอกมันไม่มีประโยชน์นะโอเคมันเป็นธรรมเนียมของนักเตะอังกฤษก็จริงนะแต่ไม่ใช่ของนักเตะทีมคู่ต่อสู้ของลิเวอร์พูลโอ้ไรตี้แกไปแตะป้ายทำไมวะโคตรเหลวไหลเลยติ๊งตองมากทำตัวเป็นเด็กๆไปได้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกไม่มีประโยชน์กับเกมของนายหรอกก็ถือว่าเป็นการเถียงกันแบบแซวๆกันรอยคีนเขาแนวนี้อยู่แล้วนะส่วนเอียนไรท์ก็ยอมรับว่าแตะจริงส่วนคีนบอกเลยว่าไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาดนะก็มาเมาส์มอยให้ฟังกันตรงนี้กับเจ๊ดำอัพข่าวนั่นเองเรื่องของป้าย This is Anfield ที่สนาม Anfield ของลิเวอร์พูลนะจ๊ะเอาก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะเรา featuring กันทุกวันในทุกช่องทางเลยพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ